ลุ้นขึ้นไหมนนกุลยืนยันความสัมพันธ์ล่าสุดกับเก๋ไก๋ สไลเดอร์ เป็นโสดมาตลอดแต่ล่าสุดหนุ่มตี๋นนกุลชานนท์ก็ถูกจับตาความสัมพันธ์กับยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเก๋ไก๋ สไลเดอร์ เพราะทั้งคู่มีความสนิทสนมกัน และนนกุลมักจะเข้าไปไล่กดไลค์รูปของสาวเก๋ไก๋อยู่เรื่อยๆ ล่าสุดนนกุลเปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนถึงเรื่องดังกล่าวว่ากระแสข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไรไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ทำไมถึงเป็นข่าว ที่ผ่านมาติดตามเก๋มานาน เพราะอีกฝ่ายชอบมาทักในไลฟ์ คนที่เชียร์ก็เข้าใจได้ อาจจะคิดว่าเราสนิทกัน ตอนนี้ยังไม่ได้คบ เคยเจอเก๋จริงๆไม่ถึง 5 ครั้งด้วยซ้ำ ส่วนอนาคตไม่มีอะไรแน่นอน ไม่เป็นไรถ้าคนจิ้นกันเราก็โอเค ตอนนี้ยังไม่โฟกัสเรื่องรัก ยังให้เรื่องงานมาก่อน